คุณโยมรู้หรือเปล่าว่าอานิสงส์จากการที่เราไปทำบุญทอดกฐินตามที่ต่างๆเนี่ยจะได้รับอานิสงส์อย่างไรบ้างลองฟังคลิปนี้ดูนะอานิสงส์จากการที่เราไปทำบุญทอดกฐินจะเป็นประธานกฐินเป็นบริวารกฐินอะไรต่างๆนี่นะมีอานิสงส์โดยย่อ5อย่างด้วยกันถ้าเราเองได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ทุกภพทุกชาติจะได้รับอานิสงส์เหล่านี้ 1. จะทำให้เรานั้นได้เกิดในร่มเงาบวรของพระพุทธศาสนาได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นครอบครัวที่พากันสร้างบุญสร้างความดีไม่นำความเดือดร้อนมาสู่ภายในและก็จะเป็นที่รักเคารพนับถือเกรงใจของทุกๆคนเลย 2. จะทำให้เรานั้นมีอวัยวะที่ครบถ้วนสมบูรณ์มีลักษณะที่งดงามได้สัดส่วน 3. จะทำให้เรานั้นมีผิวพรรณวรรณาที่เปล่งปลั่งสวยงามเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของมหาชน 4. จะทำให้เรานั้นมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลเกิดขึ้นไว้ใช้สร้างบุญสร้างบารมีใช้ในการประกอบหน้าที่การงานได้อย่างไม่ขาดมือไม่ต้องเสียเวลาในการแสวงหาทรัพย์มากเงินทองก็จะวิ่งเข้าใส่ไหลมาเทมาและ 5. เมื่อละจากอัตภาพความเป็นมนุษย์อย่างน้อยๆจะไปพักกลางทางที่สุคติโลกสวรรค์จะไม่พลัดไปสู่อบายถ้าเราเองรักและตั้งใจสั่งสมบุญกฐินอย่างเต็มที่เต็มกำลังขอให้เราเองได้ไปเร่งรีบขวนขวายสั่งสมบุญนี้ที่ยังมีเวลาอยู่ไม่มากเท่าไหร่ไม่ถึงเดือนแล้วนะในการไปแสวงหาบุญนี้กันขอให้ได้บุญกันทุกคนทุกท่านเลยนะฝากแชร์